อยากจะให้ดูต้นไม้ต้นนี้เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ตระกูลปาล์มมีชื่อว่าภูพานเฮ
ครับ
ดูแล้วเนี่ย <laughs> มันจะกินได้เหรอ
โอ้มันแปลกๆนะ
แต่น้องเกมปราโมทคำมาบอกว่ากินได้นะครับ
กินได้
แล้วโปรตีนสูงกว่าเนื้อสัตว์บางชนิดซะอีกคุณผู้ชมอ้าวติดตามพร้อมกันเลยค่ะตะลุยต่อยอดค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
ครับตัวนี้
นี่แหละครับหน้าตาของต้นภูพานเฮ สาเหตุที่ทำให้ผมต้องเสียเลือดครับ มองผ่านๆก็เหมือนต้นหมากบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่ที่แตกต่างคือมีหนามแหลมตามลำต้น ความพิเศษของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ คือสามารถนำส่วนต่างๆมากินได้เกือบทั้งต้นเลยครับ แล้วก็ยังมีโปรตีนที่สูงสูงกำลังจะถูกผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่อีกด้วยแหละครับ และภารกิจที่เราต้องมาไกลถึงจังหวัดสกลนครในวันนี้ก็คือการตามหายอดภูพานเฮนั่นเองครับ ไปกันเลยครับ
พามา เอาต้นไร้หนามนะครับจะได้ง่ายๆหน่อยในการจัดการนะครับยอดวันนี้ก็จะนิดนิดนิดหน่อยนะครับเป็นยอดขนาดเล็กนะครับแล้วก็ต้นนี้ผ่านการตัดมาเยอะแยะนะครับเยอะเลย
อืม อืม
ยอดของภูพานเฮจะมีลักษณะคล้ายหน่อไม้และยอดมะพร้าวครับ จึงนิยมนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารหลายอย่างเลยนะครับ แต่ราคานี่ขอบอกเลยว่าไม่เบาเลยนะครับคุณผู้ชม
ประมาณยอดละประมาณ สี่ห้าร้อยครับ
ฮะ เนี่ยนะ
อ่าประมาณนี้อันนี้น่าจะประมาณสองสามร้อยพอครับ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเราใช้เราเราเราตัดต้นเล็กนะครับ
อ๋อแต่ก็ถือว่าราคาดีอยู่สองสามร้อยลำหนึ่งเนี่ย
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเออเป็นชาวบ้านเนี่ยจะปลูกขาย
ครับ
สมมุติว่าปลูกเอ่อ สักไร่หนึ่งไร่หนึ่งนี่ปลูกได้กี่ต้น
แปดร้อยต้นครับ
แปดร้อยต้น
ครับ
แปดร้อยต้น เราสามารถตัดยอดได้เดือนหนึ่งกี่ครั้ง
เอ่อปีหนึ่งปลูกไปปีหนึ่งก็ตัดได้เลยก็ได้แปดร้อยยอดครั้งแรก
แปดร้อยยอดลองยอดละสองร้อยก็
เอ่อเอายอดละร้อยพอแปดแปดหมื่นพอแล้ว
ยอดละร้อยพอ แปด อาจารย์ช่วยหน่อย <laughs> ไม่ได้แล้ว
โอ้ย อ้าวหักซะแล้ว
อืม
โอ้เสียดายอ่ะไม่เป็นไร
แล้ว มันเหมือนอะไรครับอาจารย์
มัน
ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนอะไรมันเพลินดีนะ อร่อยนะคุณผู้ชม อร่อยเนี่ย
ชิมกันสดๆไปแล้วเราเข้าครัวไปทำอาหารต่อครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหาร
ครับผม
ประกอบเมนูบ้านๆเลยก็คือ
ส้มตำ
ส้มตำนั่นเองครับ ส้มตำภูพานเฮจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูอาจารย์ครับ ส้มตำฝีมือผมเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ยกให้สองนิ้วเลยครับ วันนี้รสชาติกลมกล่อม เนื้อภูพานเฮจะเห็นว่ามันกรุบกรอบ
อ่า
อร่อยกว่าเนื้อของมะละกอ
มีความแตกต่าง มี texture ที่มันแตกต่างจากเวลาเราเคี้ยวมะละกอเนาะ
ครับผม
แล้วเหมือนมันมีรสชาติในตัวมันเองด้วย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย เขาอยากจะกินแบบยอดภูพานเฮทำเมนูอาหารหลากหลายแบบเราเนี่ย จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ถ้าสนใจยอดภูพานเฮนะครับ ติดต่อกับสวนภูพานเฮสกลนครได้เลยนะครับ
ความจริงแล้วภูพานเฮสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนเลยนะครับ เช่นดอกสามารถนำมาหมักเป็นชาได้ ใบสามารถนำมาย้อมผ้า รากอากาศใช้สกัดเป็นยา ผลนำมาแปรรูปได้หลากหลายเลยครับ เรียกว่าถ้าพรบสุราก้าวหน้าผ่านเมื่อไหร่นะครับ ภูพานเฮก็มีโอกาสได้แจ้งเกิดในวงการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างแน่นอนครับ แต่ปัจจุบันการปลูกในประเทศไทยของเรายังคงมีจำนวนน้อยครับ เมื่อเทียบกับอ้อยหรือข้าวโพดที่เป็นพืชเศรษฐกิจดั้งเดิมอยู่แล้วเกษตรกรนะครับจึงหวังว่านี่จะเป็นทางเลือกใหม่ในอนาคตที่จะช่วยต่อยอดชีวิตต่อยอดรายได้เป็นอีกหนึ่งโจทย์ถึงรัฐบาลให้พิจารณาและส่งเสริมเรื่องนี้อย่างจริงจังครับมาถึงสกลนครทั้งทีนะครับผมแวะไปเก็บภาพบรรยากาศบึงหนองหานและบ้านโบราณร้อยปีที่บ้านท่าแร่มาฝากคุณผู้ชมด้วยครับที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสผสมเวียดนามครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แต่สภาพยังดูมั่นคงแข็งแรงและสวยงามหาดูได้ยากมากๆครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะเดินเล่นกันนะครับตอนนี้ผมขอตัวไปหามุมถ่ายรูปสวยๆสักหนึ่งรูปก่อนนะครับตะลุยต่อยอดสวัสดีครับ
อืมนี่
อืม นี่ไงแต่ต้นมันก็แปลกๆดีเนาะ
นั่นน่ะสิคะ